สวัสดีครับวันนี้นะครับจะพามาชมรีวิว เจ้า Msx หนึ่งร้อยยี่สิบห้า SF นะครับว่ามีของแต่งอะไรบ้างครับเจ้าสีส้มนะครับ คือน้องสุดที่รักของผมนะครับยังป้ายแดงอยู่นะครับ ยังป้ายแดงอยู่นะ ฝากเลยครับท่อนะครับ ไปซื้อมาห้าร้อยนะฮะ เฉพาะ คอท่อได้ฟรีนะครับ แล้วก็มีชุดแต่งนะครับ ปลายแฮนด์นะครับ สามร้อยแปดสิบบาทนะครับ ตอนแรกผมใส่ตัวนี้นะครับ ราคาสามร้อยเก้าสิบ ใส่ไปปุ๊บ เวลาขี่ กระจกมันชอบสั่นแต่ใส่ตัวนี้ก็โอเคครับเพราะว่าไม่มีปัญหากระทบอะไรนะครับ อัน แล้วก็ มีเดิมๆนะครับเดี๋ยวก็รอเราชุดหน้านะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ แต่ผมจะพาฟังเสียงท่อนะครับ ไม่เกินเก้าสิบนะครับมันอยู่ที่อยู่ที่ประมาณแปดสิบนะครับ เสียงท่อ ให้ฟังเฉพาะเสียงท่อครับไม่เบิ้ลนะฮะ ไม่อยากจะเบิ้ลนะครับพี่น้อง นะครับ ดังไม่เกินเก้าสิบแน่นอนครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นี่ฮะช่อง YouTube บอสเทนะฮะ เจ้าใหม่ครับตัวสองพันสิบแปดนะฮะ แต่ไม่มาใหม่ครับตัวสองพันสิบเก้าเอ้ยนี่ตัวสองพันสิบ ได้ตัวสิบเก้าแล้วมั้งครับ เพราะตัวสองพันสิบแปดไม่มีตัวนี้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะช่อง YouTube นะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ เดี๋ยว อีกไม่กี่วันนะครับจะแต่งหล่อเพิ่มเรื่อยๆครับจ่ายงวดไปเรื่อยแต่งไปด้วยนะครับ แล้วก็แต่งแค่ชุดนี้ชุดเดียวก็พอนะครับ ชุดกรอบข้างนะครับกันพวกสายไฟตรงนี้ฮะ สายไฟเครื่องนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะตอน ล้างรถที่ไรฝนตกทุกทีนะครับ ยางเดิมนะครับเท่กว่านะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะขอขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับ